อันนี้ก็เป็นต้นคะน้าที่สาวอีสานปลูกไว้หน้าบ้านนะจ้าเขาก็จะได้ไปผัดใส่
ก็หลายอยู่ด้วย
ข้าวผัดแล้วจ้า
หน่วยนึงอ่ะ
ข้าวผัดคะน้า
ทำเพราะว่าอยู่แบบ
นี่นะจ้า นี่จ้าจังไหนเขาก็ไปเตรียมเครื่องก่อนจ้า ข้าวผัดไข่คะน้าเนาะจ้ามื้อนี้สาวอีสาน อันนี้ก็ผักคะน้าเนาะจ้าที่เราที่เตรียมใส่ผัดกับไข่เนาะจ้าผัดข้าวเนาะจ้าเนาะข้าวผัดคะน้าไข่เนาะจ้า อันนี้ก็มีเครื่องปรุงเนาะจ้าก็มีหอมหัวใหญ่มะเขือเทศแล้วก็เนื้อหมู คะน้าที่เราเก็บได้จากสวนจ้าสดๆเลยจ้าหวานจ้า คะน้าที่ปลูกเองเนาะจ้าเนาะในบ้านเฮาสวนหน้าบ้านเฮา ขั้นแรกเนาะจ้า ตั้งกระทะให้เดือดก่อนนะจ้า กระทะร้อนๆแล้วนะจ้าเราจะได้ เอาไข่ตีใส่ เนื้อหมูจ้ะ ผัดให้หมูให้สุก หมูให้สุกอะ หอมหัวใหญ่จ้ะหอมหัวใหญ่ลงไปผัดให้มันหอม ไฟแห้งจ้ะลดไฟลงหน่อยหนึ่ง ข้าวแล้วจ้ะ ข้าวที่เราจะผัด บี้ข้าวให้มันแตกนะจ้าให้เข้ากัน ข้าวผัดที่เราเฮ็ดกินกันง่ายๆนะจ้า ผักนะจ้าผักคะน้าที่เราตัดมาจ้าใส่ลงไปเลยจ้า ผักคะน้าเขาปลูกเองปลอดภัยนะจ้าปลอดภัยจากสารพิษเลยจ้า คะน้าเขายุบโตแล้วนะจ้าเนาะเขาก็จะได้ปรุงรสชาติ ปรุงรสของข้าวผัดนะจ้ากะมี ซอสปรุงรสจ้า ขาดไม่ได้น้ำตาลจ้าน้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลาจ้า คะน้าเขาสุกแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า จ้าชิมรสชาติบ้างนะจ้า ข้าวผัด แซ่บไหมจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่ก็เป็นข้าวผัดสูตร SawEsanBanthung นะจ้า ที่เฮ็ดกินกันง่ายๆ มีเนื้อหมูมีไข่จบเลยจ้าข้าวเจ้า ข้าวสวย เสร็จแล้วจ้าข้าวผัดสูตร SawEsanBanthung ข้าวผัดไข่ใส่คะน้าจ้า เพิ่มความแซ่บเนาะจ้าเนาะพริกไทยจ้า เป็นไงจ้า แซ่บเลยจ้า จ้าข้าวผัด ของคู่กันที่ขาดไม่ได้นะจ้าเนาะก็คือน้ำพริก น้ำปลาเนาะจ้าน้ำพริกนี่เขาก็ซอยหั่นซอยเนาะจ้าพริกหั่นซอย เขาก็สิใส่บักนาวเนาะจ้า จ้า คือของที่ขาดกันบ่ได้เนาะจ้ากับข้าวผัด น้ำปลาจ้า